เตรียมเปิดตัว Huawei Nova แปด SE ที่จีนวันที่ ห้า พฤศจิกายนนี้ เตรียมเปิดตัว Huawei Nova แปด SE ที่จีนวันที่ ห้า พฤศจิกายนนี้ เมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมาทางหัวเว่ยได้เปิดตัว Smartphone รุ่น Huawei Nova เจ็ด SE ที่เป็น Smartphone ห้าจี พร้อมสเปคครบเครื่องในราคาประหยัดออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ล่าสุดก็เตรียมที่จะเปิดตัว Smartphone รุ่นต่อยอด อย่าง Huawei Nova แปด SE โดยได้ปล่อยทีเซอร์เผยวันเปิดตัวออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ โดยบัญชีไวโบอย่างเป็นทางการของหัวเว่ยได้ปล่อยทีเซอร์เตรียมเปิดตัว Huawei Nova แปด SE อย่างเป็นทางการในวันที่ ห้า พฤศจิกายน สองพันยี่สิบ เวลา สิบสี่นาฬิกาตามเวลาท้องถิ่น ซึ่งตรงกับ สิบสามนาฬิกาตามเวลาบ้านเราครับ โดยภาพในทีเซอร์ยังเผยแบบร่างด้านหลังตัวเครื่อง Nova แปด SE ที่มีกล้องหลัง สี่ ตัว เลนส์ขนาดใหญ่เหมือนกับ iPhone สิบสอง และด้านขวาข้างเครื่องมีปุ่มปรับเพิ่มลดระดับเสียง และปุ่มเปิดปิดเครื่องอีกด้วยครับ และภาพโปสเตอร์โปรโมทที่เผยให้เห็นตัวเครื่องทั้งด้านหน้าและด้านหลัง พร้อมระบุสเปค โดยด้านหน้ามีหน้าจอแสดงผลที่มีติ่งทรงหยดน้ำ Water Drop Design แบบ โอ แอล อี ดี ขนาด หกจุดห้าสาม นิ้ว ส่วนด้านหลังให้กล้องหลังมาทั้งหมด สี่ ตัว ที่มีเลนส์หลักความละเอียด หกสิบสี่ ล้านพิกเซล รองรับการชาร์จเร็ว หกสิบหก วัตต์ และมีให้เลือก สอง สีคือ สีขาวแบบได้เฉดและสีน้ำเงินครับ ส่วนสเปคอื่นของ Huawei Nova แปด SE คาดว่าจะมีหน้าจอแสดงผลความละเอียด Full เอช ดี Plus พร้อมอัตรา refresh rate หกสิบ เฮิรตซ์ โดยมี สอง รุ่นที่ใช้ชิปเซ็ตต่างกันคือ Dimensity เจ็ดสองศูนย์ และ Dimensity แปดร้อย ยู ให้กล้องหลังมาทั้งหมด สี่ ตัว ที่มีความละเอียด หกสิบสี่ ล้าน แปด ล้าน สอง ล้าน และ สอง ล้านพิกเซล และให้แบตเตอรี่ความจุ สามพันแปดร้อย มิลลิแอมป์ครับ เรียกว่าก็เหลืออีกไม่กี่ชั่วโมงแล้วนะครับ ก็จะเปิดตัว Smartphone รุ่น Huawei Nova แปด SE เราก็มารอดูกันละครับว่าจะมีสเปคทั้งหมดเป็นยังไงล่ะครับ